บทที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก บนถนนในเมืองจงหยวน Jiang Feng และกองอี้อิงเก้เดินจับมือกันเมื่อโซโล่มาถึงเซ็นทรัลเพลนในสามวันและกองอี้อิงเก้ต้องการซื้อของล่วงหน้า ใจแม่ของฉันไม่ได้แย่จริงๆดังนั้นอย่าใส่ใจเลยกองอี้อิงเก้ถอนหายใจตอนนี้ที่บ้านทัศนคติของลูโอยูเฟงยังคงเฉยเมยซึ่งทำให้กองอี้อิงเก้รู้สึกเสียใจมากสำหรับ Jiang Feng ตราบเท่าที่คุณเชื่อใจฉัน Jiang Feng พูดเบาๆจับมือกองอี้อิงเก้สีขาวเหมือนหยก ใบหน้าที่สวยงามของกองอี้อิงเก้แดงเล็กน้อยและเคี่ยนโชพยักหน้าเบาๆแม้ว่าทุกคนในโลกนี้จะไม่เชื่อในตัวคุณแต่ฉันก็ยังจะสนับสนุนคุณอย่างมั่นคงกองอี้อิงเก้ อดทนต่อแรงกดดันมากเกินไปตลอดหลายปีที่ผ่านมาของการแต่งงานของ Jiang Feng ด้วยเหตุผลหลายประการ Jiang Feng จึงไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาได้อย่างแท้จริง และกองอี้อิงเก้ต้องทนทุกข์ทรมานกับความอัปยศอดสูมากเกินไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่กองอี้อิงเก้ไม่เคยบ่นเธอยืนอยู่ข้าง Jiang Feng อย่างเงียบๆดูแลทุกอย่างแทนเขาสามีขอภรรยาแบบนี้ได้อย่างไร ตอนนี้ศิลปะทางจิตสูงสุดที่ไร้เทียมทานหลงเหมินได้รับการขัดเกลาแล้วก็อยู่ห่างจากดาเฉิงเพียงไม่กี่ก้าวเมื่อ Supreme Mental Art เสร็จสิ้น Jiang Feng จะสามารถเปิดเผยการปลอมตัวทั้งหมดและปรากฏตัวต่อหน้าวีรบุรุษของโลกได้อย่างแท้จริง จุดยังมีเวลาหนึ่งเดือนก่อนการเปิดงาน World Martial Artists Conference อีอิงเก้รออีกหนึ่งเดือนอีกหนึ่งเดือนฉันจะพาคุณไปครองโลก กองอี้อิงเก้พา Jiang Feng ออกไปครั้งนี้เพื่อซื้อเสื้อผ้าและกระเป๋าเพื่อเตรียมประมูลสัญญาในอีกสามวันต่อมาให้ฉันเตรียมของขวัญ Jiang Feng กล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย กองอี้อิงเก้รู้สึกสับสนมากว่าจะซื้อของขวัญอะไรดีคุณวางแผนที่จะให้ของขวัญอะไรแก่มาดามโซโล่กองอี้อิงเก้ถามด้วยความสงสัย Jiang Feng ยิ้มเบาๆและกาดมูกของกองอี้อิงเกกีอองอย่างอ่อนโยนคุณจะรู้ในสามวัน อัญญประกาศคู่โอเคฉันอยากรู้ว่าคุณต้องการให้ของขวัญอะไรแก่เมอร์โซโล่กองอี้อิงเก้มองไปที่ห้างสรรพสินค้าระดับไฮเอนด์มีสินค้าหลากหลายตามที่เขาบอก ในขณะที่กองอี้อิงเก้กำลังช้อปปิ้ง Jiang Feng ได้โทรหาคิงฉีองสอบถามเกี่ยวกับงานอดิเรกของเมอร์โซโล่และเตรียมของขวัญใช่ฝ่าบาท คินฉีองไม่กล้าที่จะรอช้าและใช้การติดต่อของเธอทันทีและเริ่มสำรวจงานอดิเรกของเมอร์ลูโอไม่ถึงห้านาทีก็โทรมาใหม่ เอาละทำแบบนี้กันเถอะหลังจากฟังแผนของคินฉีองอย่างตั้งใจแล้ว Jiang Feng ก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ หลังจากมอบของขวัญอย่างง่ายดาย Jiang Feng และ Gong Yingxue ก็มาถึงร้านสูทอามานี่ที่หรูหราที่สุดในเซ็นทรัลเพลน คุณต้องการซื้อเสื้อผ้าให้ฉันเหรอ ไม่จำเป็นใช่ไหม เจียงเฟิงส่ายหัวไม่ต้องการที่จะลองสวม เจียงเฟิงไม่ได้มีข้อกำหนดมากเกินไปว่าจะสวมใส่อะไร ตราบใดที่มันสบายเขาไม่คุ้นเคยกับการถูกกองอี้อิงเก้ลากไปที่ร้านอามานี่ในขณะนี้ เมื่อเห็นว่าเจียงเฟิงไม่ต้องการเข้าไปในร้านกองอี้อิงเก้จึงพูดอย่างฉุนเฉียวว่า แสดงให้ฉันเห็นว่าคุณใส่อะไรฉันอยากเห็น เมื่อเห็นว่าภรรยาของเขามีเสน่ห์มากและต้องการให้ตัวเองสวมสูทระดับสูงเจียงเฟิงพยักหน้าและก้าวเข้าไปในร้านเสื้อผ้าอามานี่ แม้ว่าเธอจะแต่งงานกับเจียงเฟิงมาหลายปีแล้ว แต่กองอี้อิงเก้ก็ไม่เคยเห็นเจียงเฟิงสวมเสื้อผ้าแบรนด์ดัง ผู้คนขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าและกองอี้อิงเก้ก็อยากรู้อยากเห็นมากเกี่ยวกับเจียงเฟิงที่สวมเสื้อผ้าแบรนด์ดังภายในเวลาไม่ถึงสามนาทีเจียงเฟิงผลักประตูห้องล็อกเกอร์ ชุดสูทระดับ high-end สุดเท่ที่จับคู่กับรูปร่างผอมเพรียวของเจียงเฟิงในชุดเสื้อผ้าและไม่ได้แต่งตัวเช่นเดียวกับอารมณ์ที่สง่างามของเขาทำให้ผู้ชมประหลาดใจจริงๆว้าวคุณมีนิสัยดีขนาดนี้เลยเหรอ คุณหญิงคุณมีความสุขจริงๆผู้ชายที่มีความสามารถและผู้หญิงที่มีใบหน้าที่สวยงามช่างเหมาะสมกันจริงๆในร้านชุดสูทอามานี่มีแหล่งช้อปปิ้งมากมายมัคคุเทศก์รู้สึกว่าดวงตาของพวกเขาเปล่งประกาย บทที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เจียงเฟิงมีความโดดเด่นในด้านอารมณ์รูปลักษณ์และรูปร่างเขามักสวมเสื้อผ้าแนวสตรีทที่ไม่แสดงออกมากนัก แต่คราวนี้การสวมสูทแบรนด์เนมแตกต่างออกไปทันที กองอี้อิงเก้ยืนอยู่ตรงที่ที่เธออยู่ดูเหมือนเธอจะงุนงงเธอไม่ได้มองไปทางอื่นเป็นเวลานานดูดีไหม เจียงเฟิงเดินไปหากองอี้อิงเก้ด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย แน่นอนว่ามันดูดีและฉันไม่สนใจว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครกงหญิงเสวี่ยกอดแขนของเจียงเฟิงแน่นทันทีราวกับกลัวว่าจะถูกกระชากออกไป หลังจากซื้อเสื้อผ้าเจียงเฟิงและกองอี้อิงเก้ไปที่อื่นและซื้อของหลายอย่างกว่าจะซื้อของชิ้นสุดท้ายได้ก็มืดแล้ว ทั้งสองขึ้นรถและวางแผนจะกลับบ้านก่อนที่รถจะขับออกจากถนนเมแบสีดำและรถหรูเกรดเดียวกันอีกหลายคันพุ่งเข้ามาหาพวกเขา ฉันไม่ได้ใส่ลูกตาของฉันเมื่อฉันออกไปข้างนอกวันนี้คุณขับรถได้อย่างไร ขณะที่พูดประตูรถก็เปิดออกและชายผิวขาวแข็งแรงก้าวไปข้างหน้าประตูรถอีกบานเปิดออกและกลุ่มคนก็ล้อมรอบเขาด้วย เกิดอะไรขึ้น Gong Yingxue รู้สึกประหม่าเล็กน้อย เจียงเฟิงตบไหล่ของเธอเบาๆไม่เป็นไรฉันจะจัดการเองเขาลงจากรถและยืนอยู่ข้างหน้าชายผิวขาวร่างใหญ่และคนของเขามูชา เจียงเฟิงรู้สึกได้ทันทีถึงตัวตนของอีกฝ่ายและกลุ่มคนที่อยู่อีกด้านหนึ่งล้วนเป็นนักรบที่มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ ในความเป็นจริงเมื่อเขาซื้อของกับกองอี้อิงเก้วันนี้เขาสังเกตเห็นแล้วว่ามีนักรบจำนวนมากในเมืองจงยวนเห็นได้ชัดว่าการประชุมนักรบโลกกำลังจะเริ่มขึ้นและกองกำลังนักรบหลักทั้งหมดในโลกก็เริ่มแล้ว เข้าสถานที่ล่วงหน้าคุณไม่มีตาหรือไงขับรถยังไงกล้าดียังไงมาผิดทางต่อหน้าเราคุณเป็นอะไรคุกเข่าลงและขอโทษชายผิวขาวผู้แข็งแกร่งตะโกนด้วยความโกรธและตะโกนใส่เจียงเฟิง ชายที่แข็งแกร่งที่เหลือจากหลากหลายเผ่าพันธุ์ก็เย้ยหยันและเปิดปากของพวกเขาดวงตาของพวกเขาปะปนไปกับการเยาะเย้ยและเหยียดหยามและพวกเขาทั้งหมดเกี่ยวพันและควบแน่นกับเจียงเฟิง ผู้หญิงคนนี้ไม่เลวเลยถ้าคุณมอบผู้หญิงคนนี้เราจะไว้ชีวิตคุณชายผิวดำที่แข็งแกร่งพูดด้วยรอยยิ้มอำมหิตที่มุมปาก พวกเขาเคยได้ยินมานานแล้วว่าชาวต่างชาติเหล่านี้เป็นครอบครัวที่มีสิทธิพิเศษเมื่อพวกเขามาถึงประเทศจีนแม้ว่าพวกเขาจะฆ่าใครสักคนที่นี่ก็ไม่เป็นไร ยิ่งไปกว่านั้นข้างหลังพวกเขาคือแวงชาโอจันลูกชายคนโตของตระกูลแวงที่มั่งคั่งในเมืองหลวงของจักรวรรดิ ด้วยการสนับสนุนจากนายน้อยแห่งราชวงศ์ในเมืองหลวงของจักรวรรดิสถานะของชาวต่างชาติ และนักรบที่ทรงพลังพวกเขาจะไม่เดินไปด้านข้างในที่ราบภาคกลางหรือ พูดอีกครั้งเจียงเฟิงแซงทำเป็นไม่ได้ยินและถามอีกครั้ง หูของเจ้าหนาเท่าโขนลา ข้าบอกแล้วไงว่าให้ส่งหญิงงามผู้นี้ไปให้พวกเราไว้ชีวิตเจ้าชายชุดดำผู้แข็งแกร่งตะคอกอย่างเย็นชาและตะโกนด้วยความโกรธ แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบก็มีเสียงแหลมดังขึ้นมันระเบิดออกจากใบหน้าของเขา จากนั้นชายชุดดำผู้แข็งแกร่งก็ล้มลงกับพื้น คุณกล้าดียังไงมาทำอะไรพวกเราคุณรู้ไหมว่าเราเป็นนักรบมาฆ่าเด็กสายตาสั้นคนนี้ด้วยกันเถอะชายผมขาวผู้แข็งแกร่งตะคอกอย่างเย็นชาฝ่ามือของเขาลดลงและน้องชายอีกนับโหลก็วิ่งตามมาข้างหลังเขา พวกเขายังจินตนาการว่าหลังจากกระแทกเจียงเฟิงลงกับพื้นแล้วพวกเขาจะมัดกองอี้อิงเก้แล้วโยนลงบนเตียงแต่จินตนาการจะสวยงามแค่ไหนความจริงโหดร้ายแค่ไหนบูม ชายผิวขาวที่แข็งแกร่งคนแรกที่รีบลุกขึ้นก่อนที่เขาจะปัดกำปั้นของเขาและชกหน้าของเจียงเฟิงอย่างดุเดือดเจียงเฟิงกดนิ้วระหว่างคิ้วของเขา ชายชุดขาวผู้แข็งแกร่งทรุดลงกับพื้นณจุดนั้นสูญเสียพลังในการต่อสู้ไปยังไม่จบ ในเวลาเดียวกันกับที่ชายผิวขาวผู้แข็งแกร่งล้มลงชายผิวเหลืองถือไม้เบสบอลพุ่งเข้ามาหาเจียงเฟิงพร้อมกับยกมือขึ้นพร้อมไม้ แทงเลยเป็นผลให้ไม้ตีหัวของเจียงเฟิงหัวของเจียงเฟิงไม่เป็นไรแต่ไม้แยกออกจากมันโดยตรงที่สามที่เจ็ดที่สิบห้า ในชั่วพริบตาเจียงเฟิงเป็นเหมือนมนุษย์พระเจ้าทุกผู้เชี่ยวชาญที่ชายผิวขาวผู้แข็งแกร่งนำมาให้ล้มลงกับพื้นเบาๆโอเคดีมากเนสฉันจะโทรหานายน้อยหวังเดี๋ยวนี้และรอให้นายน้อยหวังมาดูว่าคุณตายยังไงชายผิวขาวผู้แข็งแกร่งหยิบโทรศัพท์มือถือออกมากดหมายเลขแล้วพูดอย่างชั่วร้าย ในใจของเขาดูเหมือนว่าเจียงเฟิงจะตายอย่างแน่นอนเมื่อนายน้อยแวงมาราวกับว่าเจียงเฟิงจะคุกเข่าต่อหน้าเขาและขอความเมตตาในภายหลังแต่ความจริงจะได้อย่างที่ใจต้องการจริงๆหรือเปล่า ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด มีคนกล้ารังแกคุณเหรอเดี๋ยวก่อนฉันจะไปที่นั่นทันที อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์หวังเชาจุนโกรธมาก เขามีความสัมพันธ์บางอย่างกับแวดวงศิลปะการต่อสู้ของประเทศหนึ่งในต่างประเทศและบังเอิญว่างาน Global Martial Artists Conference จะจัดขึ้นที่ Central Plain ในเร็วๆนี้ ดังนั้นเขาจึงพาคนเหล่านี้กลับไปยังประเทศจีนโดยตั้งใจที่จะเห็น Global Martial ศิลปิน Confirm ด้วยตาตัวเอง เป็นผลให้ทันทีที่เขากลับไปประเทศจีนเขาถูกเจียงเฟิงทำร้าย ในท้ายที่สุดชายชราก็ขอโทษด้วยตนเองซึ่งทำให้เขากลัวจริงๆในที่สุดหลังจากรอให้เจียงเฟิงจากไปในที่สุดเขาก็เดินโซซัดโซเซ่ไปที่ที่ราบภาคกลาง ในท้ายที่สุดก่อนที่เขาจะไปถึงที่นั่นคณะผู้แทนศิลปะการต่อสู้จากประเทศหนึ่งที่เขารู้จักก็ถูกซ้อมในประเทศนั้น ในจีนนั่นคือดินแดนของฉันใครก็ตามที่กล้าจัดการกับฉันในดินแดนของฉันกำลังมองหาความตายในขณะที่พูดแวงชาโอจันขับรถไปยังที่เกิดเหตุ ไม่ดูก็ไม่เป็นไรเห็นแล้วตกใจ สมาชิกของคณะผู้แทนศิลปะการต่อสู้ของประเทศหนึ่งล้วนนอนอยู่บนพื้นไม่สิยังมีคนขาวที่แข็งแรงนั่นคือแดเนียลหัวหน้าคณะผู้แทนศิลปะการต่อสู้ของประเทศตน แดเนียลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีในปีนี้และเขายังคงอยู่ที่จุดสูงสุดเขาอยู่ยงคงกระพันทั่วโลกในประเทศของเขาว่ากันว่าครั้งหนึ่งเขาเคยทำลายครอบครัวหนึ่งด้วยกำลังของเขาเองสร้างความตกตะลึงให้กับทุกประเทศ แดเนียลใครรังแกคุณไม่ต้องห่วงฉันจะระบายความโกรธใส่คุณในดินแดนของ แอล เอ โอ ที สุแวงชาโอจันเดินออกมาจากมาสเซเรชขณะที่เขาพูด หลังจากนั้นก็มีรถหรูกว่าสิบคันจอดอยู่ข้างๆเขาเพื่อปกป้องแวงชาโอจันตระกูลแวงแห่งเมืองหลวงของจักรวรรดิได้ใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้หลายคน มหาอำนาจด้านศิลปะการต่อสู้เหล่านี้ล้วนแต่เป็นผู้ชายที่ดุร้ายซึ่งสามารถเทียบได้กับผู้ชายร้อยคนด้วยการคุ้มครองของคนเหล่านี้แวงชาโอจันกล้ามาที่เซ็นทรัลเพลน เขาเองนายน้อยหวังฆ่าเขาแดเนียลคำรามและชี้ไปที่เจียงเฟิงหวังชาวตุนโกรธจัดและกำหมัดแน่นฉันไม่สนว่านายเป็นใครคนที่ดูแลฉันในดินแดนของฉันให้ฉัน สักครู่คุณจะดูแลฉันยังไงของฉันเจียงเฟิงมองไปที่แวงชาโอจันอย่างเฉยเมยในขณะนั้นแวงชาโอจันมีความรู้สึกน่าขนลุกราวกับว่าเขาอยู่ในป่าดึกดำบรรพ์ถูกเสือที่หิวโหยจ้องมองมา เจ้าขยะเจ้ากล้าพูดคำหยาบคายกับ Young Master แวงของเราได้อย่างไร คุณรู้หรือไม่ว่า Young Master แวงมาจากราชวงศ์ของเมืองหลวงของจักรวรรดิคุกเข่าลงแล้วพูดคนข้างๆแวงชาโอจันเห็นเจียงเฟิง กล้าพูดว่าและชี้ไปที่จมูกของเจียงเฟิงทันทีและสาปแช่ง ตะคอกก่อนที่คนคนนั้นจะพูดจบก็มีเสียงที่คมชัดบนใบหน้าของเขานายน้อยหวาง คุณตีฉันทำไม ฉันกำลังช่วยคุณอยู่เหรอชายคนนั้นตกใจปกปิดใบหน้าของเขาและมองไปที่หวังชาวจุนด้วยความไม่เชื่อ หุบปากคุณเจียงทั้งหมดนี้เป็นความผิดของฉันเป็นความผิดของฉันทั้งหมดที่ฉันไม่รู้จักไท่ซานฉันหวังว่าคุณจะไว้ชีวิตฉันทันทีที่คำพูดจบลงแวงชาโอจันก็คุกเข่าลงบนพื้นทันทีภายใต้ความสั่นสะท้านไปทั้งตัว อะไรหวังชาวจุนนายน้อยแห่งราชวงศ์ในเมืองหลวงคุกเข่าลงและขอโทษเจียงเฟิงจริงหรือ ปากของทุกคนกลายเป็นรูปตัวโอมากพอที่จะยัดไข่ได้หนึ่งหรือสองฟอง บูม ดาเนียลดูเหมือนจะเห็นผีขนทั่วร่างกายของเขาลุกเกลียวและเขาทรุดลงกับพื้นทันที เขาเข้าใจว่าไม่ว่ากองกำลังจะแข็งแกร่งเพียงใดก็มีขีดจำกัดและพลังในโลกนี้ก็อยู่ยงคงกระพันอย่างแท้จริง ในแผ่นดินจีนหากไม่มีความช่วยเหลือจากแวงชาโอจันเขาก็จะไม่สามารถก้าวไปได้แม้แต่ก้าวเดียว แม้แต่แวงชาวก็เคารพเจียงเฟิงมากแม้กระทั่งเคร่งขรึมซึ่งหมายความว่าเจียงเฟิงเป็นคนที่แดเนียลไม่สามารถยั่วยุได้ไม่มีเลย มันเป็นความผิดของฉันทั้งหมดคุณเจียงโปรดจับฉันให้สูงและปล่อยฉันไปในอนาคตฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนน้ำใจของคุณแดเนียลทรุดตัวลงและหวังชาตูก็คุกเข่าลงเขาไม่กล้าที่จะไม่คุกเข่า ใครบอกให้ฉันส่งตัวอี้อิงเก้ในตอนนี้ Jiang Feng ไม่ใช่คนที่ฆ่าผู้บริสุทธิ์โดยไม่เลือกหน้า แต่เขาก็ไม่ใช่คนใจอ่อนเช่นกัน